โอเคนะครับวันนี้ก็ อยู่เกม Minecraft เป็น ยังไงดี เล่นไปแล้วอ่ะเออ แต่ตอนนี้ก็ เรียกว่าลืมอัดลืมลงดี เออนั่นแหละ ลืมลงใช่ ตอนนั้นก็ยังยังยังไม่กดอัดเลยนะแบบเล่นไปก่อนอ่ะ ก็เลยเสียดายแบบนี้ก็เลยมาเล่น ใช่ ถามว่าไอ้ทองแล้วก็ไอ้เนี้ยเนี่ย อันเนี้ยซ่อมแซมดีมากแล้วก็นุ่มนวลเนี่ยของดีสุด ถามว่าเอามาจากไหนก็ นี่เลย เนี่ยตรงเนี้ยแหละ มันจะมีกล่องอยู่ เดี๋ยวพาไปดู โอ๊ย โอเคไปเลย ปุ๊บปุ๊บ เนี่ยมันจะมีกล่องตรงเนี้ยแหละ เนี่ยอันนี้ไม่เอาไปมันมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันจะลองเอาไปดูมัน ขุดไวอยู่ โอเค โอเค let's go ตอนนี้เผาเหล็กถึงไหนแล้วยังไม่รู้เลย เหล็กเหล็กเหล็ก เชี่ยโอ้จุด ดีนะไม่ตายโอ้ยเจ็บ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  ดูสิ อืมเดี๋ยวดูนี่เหล็กเผาเสร็จยังวะ โอ้โหนี่ต้องใส่ฐานเพิ่มใช่ไหมเนี่ย โอเค หลังจากนั้นก็ เอามันมาแปรรูปก่อนปุ๊บปุ๊บ ฟุบ โอเค ทำ pickaxe ขวานพลั่วเฮ้ยพลั่วไม่ต้องเอา pickaxe กับขวานนั่นแหละ อีกหนึ่งก็ไม่ต้องเอา ดาบที่ไม่ต้องใช้แล้วมั้ง โอเคอันนี้ก็อาหาร ดีนะไอ้ต้นเกมเนี่ยไอ้เบอร์รี่เนี่ยของดี ถึงแม้มันจะเพิ่มหลอดอาหารน้อยก็เถอะ นี่ เรามีเยอะไงเออ เก็บเกี่ยวก่อน แต่จะย้ายที่ปลูกเบอร์รี่ไปปลูกข้างนอกปลูกตรงนี้มันก็อันตรายอยู่หรอก มันขวางทางได้ไง โอเค บันไดจงมาเอ้ยเดี๋ยวโอเค ฟุบ แค่นี้ก่อนแล้วกัน ทำตอนกลางคืนไม่อันตรายเกินโอเคนอนก่อนดีกว่า โอเค แล้วก็ปุ๊บ ทำบันไดดีๆหน่อย โอเคทางขึ้น จุ๊บ เดี๋ยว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  อะไรอะไร เอ้ยซอมบี้นี่ตอนเช้ามันก็ยังมาอีก ฟังพลาดตลอดเลยวะ ฟุบ ฟุบโอเค โปชิฟุบอือหือพอดี โอเคขุดออก ไปปลูกที่ใหม่ นี่ก็ขุดเลย ไม่ต้องใช้แล้วขุดออกให้หมด โอเค ขุด ขุด ขุดขุด ในคลิปนี้อาจแค่ ยี่สิบนาทีพอ ใช่ หรือไม่ก็เอาแค่สิบห้านาที โอ้โอ้โอ้ ไอ้พวกนี้เก็บ ออกมาให้หมดเลยกัน ขุดขุดเดี๋ยวค่อยเอาไปสร้างทีหลัง ขุด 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 ขุดขุด ดูซิ quest ทำอะไรบ้าง นี่เลย อืมไอ้นี่มีอยู่โอเค เอาไปทำอะไรนะมัน อันไหนวะ อันเออนี่นี่นี่ โอเค ในแค่ไหนก็เอาเท่านั้นแหละ นี่ระเบียงบ้านสวยอยู่โอ๊ย ไอไฟนี่ต้องออกเลยเออ ขวางทาง โอเคตรงนี้ก็กันไว้หน่อยเดี๋ยวค่อยกันทีหลัง ตรงนี้ก็เดี๋ยวทำเป็นประตูประตู มันทำได้แค่ไม้โอเคปุ๊บ เนื้อประตู ตัวหนึ่งหาก่อน เดี๋ยวนะมันคราฟยังไงวะ คราฟนี่ปะ อ๋อนี่ไง การเดานี่มันสุดยอดจริงๆ ปุ๊บ โอเช่ได้สองอันปุ๊บ แปะแปะอือหือสวยอยู่ เดี๋ยวลงไปหาเมือง เฮ้ยยังยังยัง ดูของก่อน อืม ไปปลูกก่อนกันซอมบี้ เดี๋ยวซอมบี้เข้ามาปลูกไว้ที่บ้านหน่อยสัก ปุ๊บปุ๊บโอเคปลูกไว้ที่บ้านสัก หกต้น อย่างละฝั่ง นี่ปิดกินก่อน โอเคเอ้ยหลงวางโอเคเก็บมา จะปลูกไว้ตรงไหนดี เคลียร์พื้นที่ตรงนี้มั้งเออเคลียร์ออกก่อนเฮ้ย มามามา ใช้อันนี้ดีกว่าโอเค ไอ้นุ่มนวลเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยใช้เก็บไปก่อน โอ้โหพังไวมากทอง อย่างนี้ต้องทำที่ขุด เหล็กแล้ว ปิดตรงนี้ไว้เพื่อความสวยงามโอเค ปุ๊บ ขุด ขุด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  โอเค ได้แล้ว ถังน้ำอีกอันหนึ่งก็ วางไปเลย อันนี้เอาไปตักลาวาดีกว่า แป๊บหนึ่งกินก่อน อุ๊บเล็กมาก โอเค ทีนี้เผาเลยไหมเอ้ย อันนึง นี้ไม่มีเอ๊ะ แต่เบอร์รี่นี่มันทำอะไรบ้างนอกจากปลูกแล้วก็กิน โอเค เราลงไปหาเหมืองกัน นี่คือขุดไว้แล้วคือปักท็อตไว้แล้วนะ แต่ยังไม่ขุดแร่ ตอนนั้นน่าจะเจอ เอเมอรัลด์หรือเปล่า เออจำได้ แต่ยังหาเพชรไม่เจอเลย เดี๋ยวแป๊บนึง เอาบล็อกมาป้องกันตัวก่อน เผื่อตกไง เออ เชี่ย อ้อมไปดีกว่า อู้ชุย ปุ๊บ โอเค ขุด ขุด อ้อมไป อ้อมไป ยาวๆ ยาวๆ ถือโล่ไปด้วย ตรงนี้เปล่าวะ ใช่ใช่ อะไรนะ สี สีเขียวๆอะ ทางนี้ปะ นี่ไง นี่ไง มันต้องใช้อะไรขุด ที่ขุดอันนี้ปะ หรือเพชรวะ โอเค รอได้เพชรก่อนแล้วกัน รอได้เพชรก่อน ถึงจะขุด ไม่มั่นใจ นี่ไง redstone โอเค กลับมาทางเดิม โอ้ชุบ เกือบไปแล้วกู บอกเลยถ้ำนี้อุดมสมบูรณ์มากแบบ แร่เยอะชิบหาย ปักไว้ แต่ก็ไม่ได้มาขุดสักที โอเค นี่ก็จะขุดไปถึงเท่าไหร่เนี่ย เชี่ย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 กูตก เพชร สุดยอด แต่ว่า คำถามคือ กูจะไปได้ไหม กูจะไปได้ไหม ชึบ ชึบ อื้อหือ ซีรีส์นี้กูได้เพชรแล้ว อืม ขอให้ได้มาก เดี๋ยวแป๊บนึง ลองขุดดูรอบๆก่อน มีลาวาไหม มี redstone เอามา ปุ๊บ ปุ๊บโอเค redstone เอามานี่ เราต้องตรวจสอบดูดีก่อนว่ามันมีกี่เม็ด แล้วก็ มันจะมีลาวาไหมเผื่อขุดลงไป เออจะได้ของ กี่เม็ดวะอู้เยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวนะ มีแปดเม็ดปะเนี่ย ว้าว หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก ไอลาวานี่ดูไม่ปลอดภัยเลย โอเคปิดก่อน ปุ๊บปุ๊บ สรุปเจ้ามีกี่เม็ด โอเคแปดเม็ด หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปดโอ้โห รวยแล้วครับจังหวะนี้ เดี๋ยวต่อขึ้นไปก่อน โอเค ปุ๊บโอ้โหเกือบแตก โอเคมาทางนี้โอเคกลับบ้าน อือหือทำไมมัน โอ้โห ดูจากข้างบนนั่นสิมืดมากเลย โอเค กินแป๊บ ปุ๊บ ไปไปไป จุ๊บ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  อื้อหือได้เพชรแล้ว แต่ถามว่ากูมี obsidian ไหม ไม่มี โอเคครับในเมื่อใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ Mick Channel สำหรับวันนี้ก็ ลาก่อนครับ ไปละ